สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีเปิดปุ่มโฮมกันนะคะ หรือปุ่ม assistivetouch ค่ะ เข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ และเข้าไปที่การช่วยการเข้าถึงค่ะ เข้าไปที่สัมผัสค่ะ แล้วกดไปที่ assistivetouch ค่ะ กดเปิด assistivetouch ค่ะ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Home นะคะ เราสามารถกำหนดเมนูระดับบนสุดเองได้ค่ะ เวลาที่เรากดปุ่ม Home นะคะ หน้าจอที่โชว์อยู่กับปุ่ม Home จะตรงกันนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเพิ่มตรงนี้นะคะ เราสามารถลบออกได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดของการแตะปุ่มโฮมนะคะ ถ้าเกิดแตะ1ครั้งนะคะ เราสามารถตั้งได้ค่ะว่าต้องการให้มีปุ่มอะไรบ้างค่ะ หรือว่าแตะ2ครั้งนะคะ ต้องการให้ไปตรงหน้าไหนค่ะ เราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้นะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเปิดปุ่มโฮมได้แล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อยากให้ไม้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ